สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะคะ เรามาดูนานะคะ ปีนี้คือฝนมาเร็วมาก ปีที่แล้วที่บ้านเราคือแล้ง ปีนี้คือฝนมาเร็ว นี่นะคะ ตรงนี้ เขาขุดปล่อยน้ำเจ้าของนานี่นะคะ เป็นคน เอ่อ คนขายนาให้เรา แต่ว่าเห็นแก่ตัวมาก นี่นะคะ พอเราเดินมานะคะ ฝั่งนาของข้ามก็จะเดินออกเดินหนีนะคะ เพราะว่าชอบแอบขุด ชอบแอบขุดนะคะ จะให้ดูน้ำข้าวเริ่มเกิดแล้ว เริ่มเบบี้แล้ว นาตรงข้ามก็เดินหนีนะคะ ก็ทำกำดัก ดักนก ดักนก มีนกมาพันอย่างนี้ด้วย เอ๊ะทำกำดักดักนก น่าสงสารนกจังเลยอ่ะเขาทำที่ดักนกอย่างนี้เลยนะทุกคนดู ไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอ้ย โอ้ยทุกคนได้นกตั้งหลายตัวดูดิ น่าสงสารมันมากเลย โอ้ย หัวสีทองเหม็นเน่ามาก หัวสีทองด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่รอดแล้วเน่าแล้ว น่าสงสารมันมาก อันนี้ครั้งนี้ครั้งยืนตอนนี้ เออ แต่ข้างนอกโมข้างใน คือใจตราก็มีแต่กันโชคเนาะ